นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องข้อความโพสต์จาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าคุณจะไม่สามารถเจรจาต่อรองกับมิตรภาพความรักหรือการซื้อเป้าหมายชีวิตเกือบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความหมายในชีวิตมันเป็นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็นแค่นั้นเลยมันเป็นอย่างนั้นของมันมีหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะใช้เงินซื้อสิ่งต่างๆที่มีอยู่บนโลกใบนี้สรรพสิ่งมากมายที่เราอาจจะเรียกมันว่า matter สิ่งที่มันจับต้องได้เอ่ยวัตถุนั้นเอ่ยสิ่งของเอ่ยยิ่งยุคสมัยนี้เราก็อยากที่จะกระเถิบการซื้อให้มันมากขึ้นเช่นความรักความสัมพันธ์มิตรภาพเป้าหมายชีวิตสิ่งที่มันเป็นความหมายที่ยิ่งกว่าเดิม beyond กว่าเดิมและมันสามารถทำได้จริงหรือเปล่าเงินมีข้อจำกัดของมันการเจรจาก็มีข้อจำกัดของมันเช่นเดียวกันผมคิดว่าการเจรจาก็อาจจะคล้ายกับเงินคือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าแต้มต่อมันคือโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำต่อไปนี้มันเป็นอย่างสิ่งที่มันเป็นไปจริงๆหรือเปล่าหรือเราก็แค่อยากจะไปแทรกแซงระบบอยากจะไปท้าทายระบบอยากจะไปตั้งเงื่อนไขให้มันทำตามเราบ้างผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติเราท้าทายระบบบ่อยๆระบบนี้ที่เรียกว่าระบบของธรรมชาติมันจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเพิ่มเติมแต่มันกลับกลายเป็นทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นกว่าเดิมหน้าที่ของทุกๆคนก็คือเรียนรู้ระบบของธรรมชาติให้ดีๆอย่าท้าทายมันเยอะเรียนรู้ที่จะล้อไปกับมันเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นไปและยอมรับน้อมนำในสิ่งที่มันบอกกับเราให้เราทำอะไรหน้าที่เราคือทำตามศิโรราบแล้วก็โอนอ่อนให้กับมันสักนิดหนึ่งแล้ววันหนึ่งธรรมชาติจะเป็นมิตรกับเราแล้วมันจะเอ็นดูเราผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเรื่องบางเรื่องเจรจาต้าอวยได้แต่เรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถทำได้จริงไม่ว่าคุณจะมีความสามารถมากมายเพียงใดคุณก็จะไม่สามารถเจรจาต้าอวยกับเรื่องบางเรื่องในชีวิตได้เลยเช่นสุขภาพของคุณฐานะทางการเงินของคุณถึงแม้ว่าคุณจะอยากให้มันเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีมากน้อยเพียงใดคุณก็แค่ต้องยอมรับมันสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือบริหารเงินบริหารร่างกายของเราเอาเวลาที่เรามีทั้งหมดหรือเวลาที่เรามีบ้างบางส่วนเจียดเวลามาทำสิ่งที่ถูกต้องบ้างในวันนี้ความคิดเราเป็นอย่างไรจิตใจเราเป็นอย่างไรสุขภาพร่างกายเราเป็นอย่างไรฐานะทางการเงินเราเป็นอย่างไรและอื่นๆอีกมากมายถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถที่จะเข้าใจและยืนหยัดได้จริงเราก็จะไม่สามารถประคับประคองสิ่งใดได้เลยโลกเราใบนี้มาสอนเราอย่างหนึ่งมันมาสอนให้เราเรียนรู้จักที่จะยอมรับความจริงตรงหน้ามันสอนให้เราเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรเลยที่จะขวางกั้นเราไปมากกว่าความคิดของตัวเราเองจงเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราปรากฏเห็นเด่นชัดตรงหน้ากับเราให้เราก็จงเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะทำได้วันนี้มันก็มีแค่เพียงทำหน้าที่จากสิ่งที่เราควรทำต่อไป คนที่เห็นอนาคตจะสามารถดึงรั้งเอาไว้ได้ คนที่ไม่เห็นอะไรเลย จะไม่สามารถดึงรั้งอะไรไว้ได้เลย ฝึกฝนที่จะเจรจาในเรื่องที่สมควร เช่น ผลประโยชน์ร่วมกัน หรือว่าสิ่งที่เราได้รับหรือเสียไป ไม่ว่าคุณจะเสียหรือว่ารับอะไรมา บนโลกใบนี้ คุณจะต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่า สิ่งที่คุณควรได้ หรือสมควรได้รับ คุณย่อมได้รับมัน ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราไขว่คว้า เราพยายามทำสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เสมือนว่าโอ๊ย โลกนี้มันเป็นของเรา ร่างกายนี้เป็นของเรา เวลานี้เป็นของเราทั้งหมด ผมเกรงว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว ขอให้เราเข้าใจตระหนักรู้ให้ดีๆว่า สิ่งที่มันเป็นของเรา มันย่อมเป็นของเราอยู่วันยังค่ำ เราไม่ต้องไขว่คว้ามันเกินพอดี เราไม่ต้องพยายามมันมากเกินไป ทุกอย่างสังเกตตัวเอง ดูทิศทางลม ล้อไปกับธรรมชาติ อย่าท้าทายระบบ ไม่กี่อย่างนี้แหละ จะทำให้เรามีความสุขในชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้น และเราก็จะเรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็นนั่นแหละ ของชิ้นนี้สิ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่ของเรา ถ้ามันไม่ใช่ของเรา มันก็ย่อมจากไป อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น รับรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ เราก็แค่เป็นคนคนหนึ่ง เป็นพลังงานหนึ่งที่ดึงดูด แมทเทอร์ หรือว่าสสารออกมาเท่านั้นเอง ถ้าเราเข้าใจแบบนี้จริงๆ เราก็จะทำหน้าที่ของเราเพียงแค่ระดับที่พอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป เรียนรู้อะไรแบบนี้ในระดับที่สมดุล และเราก็จะเข้าใจว่านี่แหละคือความสมดุลที่ดีที่สุดของชีวิตเราต่อไป มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ควรจะเกิดจากการเจรจาต่อรอง แต่ต้องเกิดจากความเต็มใจ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา มักจะเจรจาต่อรองทุกอย่าง มักจะใช้เงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอาจจะบอกว่าคุณอาจจะใช้เงินซื้อได้ เจรจาต่อรองได้ แต่คุณจะไม่ได้รับสิ่งใดกลับมาจริงๆ ความจริงใจ มีเงื่อนไขเดียวคือคุณต้องใช้ใจแลกใจ คุณจะไม่สามารถใช้เงินแลกใจได้เลย ทุกอย่างมันก็เป็นหน้าที่ ทุกอย่างก็จะเป็นระบบระเบียบ ทุกอย่างมันเป็นคันลองของสิ่งที่มันควรจะเป็น ถ้าสมมติคุณจีบคนหนึ่ง คุณเข้าหาคนหนึ่ง หรือว่าคุณอยากจะซื้อใจของเขาด้วยสิ่งของ คุณจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย คุณจะได้แค่สิ่งของหรือว่าเงินนั้นกลับมา หรือเขาอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเกิดสมมติคุณซื้อใจคนจีบคน ด้วยท่าทีของความจริงใจ ใช้หัวใจของคุณเอง แบ่งออกมาสักนิดนึง ให้คนคนนั้นเจรจาในสิ่งที่ควรเจรจา แต่ไม่เจรจากับสิ่งที่เรียกว่าเงินทอง หรือการต่อรองด้วยวัตถุอย่างเดียว แต่จงใช้นามธรรม จงใช้พลังงานที่เรามีในตัวเอง แลกกับเขาเพื่อให้เขาแลกสิ่งนั้นกลับมา จงเรียนรู้ว่าคนที่จริงใจ เราต้องใช้เวลา เราต้องใช้นามธรรมหรือว่าพลังงานนี้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่เอาวัตถุแลกใจ หรือว่าเอาสิ่งต่างๆมาเจรจาเพื่อแลกใจกับคนคนหนึ่ง อย่าพยายามทำแบบนั้น เพราะมันจะทำให้คุณเสียนิสัยและเสียความเป็นตัวเองจริงๆ ถ้าโลกใบนี้ต่อรองได้ทุกอย่าง ก็คงไม่มีใครเริ่มต้นที่จะให้ใจใครก่อนเลย เพราะทุกคนก็ต้องการได้เปรียบไม่ก็เสมอกัน การได้เปรียบหรือเสมอกันเป็นยีนของมนุษย์เลย เรามียีนเห็นแก่ตัวทุกๆคน เรามียีนของความรู้สึกว่าถ้าฉันได้ประโยชน์มากกว่าฉันจะอุบไว้เงียบไว้ไม่บอกใคร แต่ถ้าเกิดสมมติฉันเสียผลประโยชน์ทันที หรือว่าเสียประโยชน์ปุ๊บ เรานี่โอ้โห อาจจะฟูมฟาย หรืออาจจะไปไล่ล่าหาความสมดุลหรือความสมมาตรณเดี๋ยวนั้นเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่ามนุษย์เราอาจจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ใดๆ เมื่อมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น เมื่อมีการเรียนรู้เกิดขึ้น เราก็จึงไม่สามารถบอกได้โดยส่วนเดียวว่าอะไรดีกว่าอะไร ชื่อเสียง ความนิยม มูลค่า หรืออะไรก็ตามแต่มันกำหนดนิยามสิ่งเหล่านั้นว่าดีหรือไม่ดี มีแต่เราเพียงเท่านั้นว่าเรากำหนดนิยามสิ่งเหล่านั้นว่ามันมากกว่าน้อยกว่า โดยใจของเราเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้ในธรรมะเรียกว่ามานะ มันเหมือนกับเขาดีกว่า เขาแย่กว่า เขาเสมอกัน ถ้าเกิดในความเป็นจริงเราไม่สามารถระบุได้หรอกว่าอะไรดีกว่าแย่กว่าหรือว่าเสมอกัน ทุกอย่างล้วนคล้ายคลึงกัน โดยสภาวะ นั่นก็คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น สุดท้ายนี้ แต่ในความเป็นจริง ไม่มีคำว่าเสมอภาคกันไปเสียทุกอย่าง มันต้องมีได้บ้าง เสียบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของโลก เมื่อเรามีคำว่าได้บ้างและเสียบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา เราก็แค่เข้าใจและยอมรับว่า สิ่งที่เราครอบครองในวันนี้ วันหนึ่งเราย่อมสูญเสียมันไป ร่างกายที่เป็นสารถีในทุกวันนี้ เราดูแลมันให้ดีแค่ไหน มันก็ต้องหลอมรวมกับโลกนี้ไปอยู่ดี และต่อให้เราทอดทิ้ง ร่างกายนี้เพียงใด มันอาจจะทรุดโทรมและพังไปอย่างรวดเร็วเท่านั้นเอง ผมไม่ได้จะบอกว่าให้เราดูแลร่างกายนี้หรือไม่ดูแล มันอยู่ที่ตัวคุณ มันอยู่ที่เป้าหมายในชีวิตของคุณ ความหมายที่คุณกำลังจะเป็นไป ว่าคุณต้องการใช้ร่างกายนี้ไปอย่างทิศทางใด และนานแค่ไหน ลองคำนวณในเรื่องราวของเวลา ลองวิเคราะห์ในเรื่องราวว่าถ้าร่างกายนี้ป่วยเร็วเกินไปมันจะดีหรือเปล่า ทำมันให้ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องกังวล วันหนึ่งอาจจะเป็นโรคร้าย โรคมะเร็ง โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ เราจะเสียชีวิตหรือว่าจากโลกนี้ไปอย่างรวดเร็ว ก็ไม่เป็นไร ขอให้เราทำให้มันดีที่สุด ชีวิตนี้อยู่กับปัจจุบัน พอทำทุกเรื่องราวให้มันดีที่สุดไปแล้ว เราก็จะไม่กลับมาเสียใจ แต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราทอดทิ้งธุระ ในสิ่งที่ควรรับผิดชอบ หรือในสิ่งที่เราควรดูแล แล้วมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นภาระรับผิดชอบ และเป็นสิ่งที่ไม่ดี ติดในใจของเราต่อไป ผมก็เกรงว่ามันจะไม่สมควรกับสิ่งที่มันควรจะเป็นไป ขอให้เรารึกรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรได้ทำเลย เจรจาต่อรองกับสิ่งใดได้ ทำให้มันเต็มที่เต็มถัง แต่ถ้าเจรจาต่อรองไม่ได้ ยอมรับมัน น้อมนำมัน นำมันมาปรับใช้และทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาตินั้นบอกเรา ให้เรานั้นก็บอกกับตัวเองว่า เราจะทำมันให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเจรจาต่อรองได้ หรือเจรจากับมันไม่ได้เลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ